ไงทุกคนผมนัน วันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เริ่มทำสิ่งที่คิดไว้นานแล้ว นั่นคือการทำ Animation และหลังจากที่ผมได้ทำการศึกษาการทำ Animation ทั้งแบบยาวและแบบสั้นทำให้ผมเข้าใจว่ามันยากมาก แต่สุดท้ายแล้วผมก็ได้มาเจอการทำ Animation แบบแนวเล่าเรื่อง ซึ่งผมก็สนใจมันอยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละ และจากที่ศึกษาก็ทำให้ผมมั่นใจได้เลยว่าผมยังพอมีปัญญาทำมันได้อยู่บ้าง เอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าคลิปที่ผมทำไปเนี่ยเรียกว่า Animation ได้หรือเปล่า คือจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่รูปที่ผมวาดออกมาแล้วก็เอามาขยับแบบโง่ๆแบบงูปลาๆแต่อย่างน้อยๆแค่ผมสามารถสื่อให้คุณเข้าใจได้นั่นถือว่าโอเคแล้ว ซึ่งจุดที่ทำให้ผมต้องมาลงมือทำแบบนี้ก็เกิดจากครอบครัวผมที่ต้องการคนเขียนแบบ ผมจึงต้องไปเรียนเขียนแบบมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และผมก็คิดว่าไหนๆผมก็เรียนและก็เรียนมาทุกอย่างเลยแล้วกัน โอเค นี่ก็เป็นการเกริ่นเปิดตัวสำหรับคลิปแรกของผมนะครับ สำหรับใครที่อยากจะคอมเมนต์ติชมหรือให้คำแนะนำผมก็สามารถเมนไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ และผมก็จะนำสิ่งที่ทุกท่านนำเสนอมานี่ไปพัฒนาปรับปรุงในครั้งต่อๆไป ขอบคุณที่ดูจนจบครับ